ก็ด่านสุดท้ายครับด่านที่ห้านะครับโอ้โหไอ้ด่านเมื่อกี้อ๋อเนี่ยโอ้ผมจำได้แล้วผมจำได้แล้วอันนี้แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะฮึบฮึบฮึบเฮ้ยเฮ้ยไม่ตายอุตส่าห์จะเอาแบบไม่ตายศูนย์ตายศูนย์นั่นไงตายสองเลยครับจากตายศูนย์ โย เราทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมก็กำลังจะมาเล่นมินิเกมกันอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับซึ่งวันนี้เราก็กำลังจะอยู่กับมินิเกมที่ชื่อว่า Gravity นั่นเองนะครับซึ่งตัวของมินิเกม Gravity เนี่ยก็จะเป็นมินิเกมแนวแบบเชิง dropper นั่นเองนะครับสำหรับใครที่พอรู้จัก dropper มาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมก็กำลังจะมาเล่นกันอีกรอบหนึ่งแล้วนั่นเองสำหรับในตัวของวันนี้นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับว่าตัวของมินิเกม Gravity ในวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม เอาละครับตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เข้ามาอยู่ในตัวของด่านแรกที่เรากำลังจะได้เล่นตัวของมินิเกม Gravity แล้วนะครับซึ่งรู้สึกว่าจะมีด่านสีเหลืองอยู่สองอันและด่านเขียวอยู่สามอันนะครับสีเหลืองเนี่ยจะเป็นแบบระดับกลางนะครับส่วนตัวของสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นแบบระดับแบบง่ายๆนะครับเริ่มมาก็สายเหลืองกันเลยนะครับ มาแต่ก็เดี๋ยวผมจำไม่ได้แล้วว่าไอ้ปุ่มปิดคนมันอยู่ตรงไหนตรงกลางปะผมจำไม่ชัวร์แต่ไม่รู้ผมว่าน่าจะลงตรงนี้ผมเพ่งเล็งที่ตรงลงก่อนดีกว่าครับไหนดูซิ อืมน่าจะน่าจะอันนี้ครับแต่ว่าใช่นะโอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ๊บเอ้ยสุดโอ้ยเอ้ยก็น่าลุ้นอยู่ <laughs> เมื่อกี้ก็ลุ้นอยู่นิดนึงนะผมว่าใช่แล้วครับโอเคมาเดี๋ยวเราวิ่งเข้าประตูน้ำกันเลยนะครับซึ่งตัวของประตูน้ำเนี่ยก็ไม่ใช่ทางที่เรากำลังจะเสร็จแต่ทางเสร็จก็คือตัวของประตู portal นะครับไหนด่านที่สอง นี่ easy จริงเหรอนี่ด่านเขียวจริงเหรอ อืม เหรอ โอ้โห มองอย่างยากเลยครับท่านผู้ชมไหนดูซิเฮ้ย เฮ้ยแบบนี้ก็ไม่ได้ง่ายอะไรขนาดนั้นนะผมว่ามันมันก็แบบหลอกตรงหลอกตานิดนึงโอเค โอเคครับมารอบรอบนี้ผ่านของจริงแล้วอ๋อเนี่ยประตูอยู่ตรงนี้เองไหนเดี๋ยวเราเดินเข้าประตูกันเลยนะครับไหนด่านที่สามด่านที่สามอะไรเนี่ยโอ้ย ด่านนี้เหรอ ผมรู้สึกว่าคุ้นๆว่ามันไม่ได้ง่ายนะด่านนี้หรือเปล่าโอ้โอเคอาจจะเป็นความรู้สึกเองเฉยๆโอเคยังได้อยู่ครับด่านที่สามด่านที่สี่ก็เป็นด่านเขียวเนาะถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้มันจะเป็นเหลืองเขียวเขียวเขียวเหลืองโอเคมายังเขียวอยู่ครับ spear เหรอ อ๋อโอเคโอเค spear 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 ได้เลยจัดไป spear ก็ spear สิครับไหนดูซิเอ้ยโอ้ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ผมเห็นละด้านนี้ไปด้วยความรวดเร็วครับผมไหนดูซิมาเราวิ่งเข้าไปที่ประตูเลยครับปึ๊บแล้วก็ด่านที่ห้าเป็นด่านสีส้มโอ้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  biome อ๋อโอเค อาจจะไม่ยากก็ได้มั้งมั้งนะอ๋อโอเคไม่ยากแล้วโอเคครับมา ไหนดูซิรอบนี้เราจะได้ที่เท่าไหร่ครับตอน <gasps> ที่หนึ่งโดนตัดหน้าไปต่อหน้าเลย โอ้ยเสียดาย เสียดายโอ้ยเกือบได้ที่หนึ่งแล้วเมื่อกี้โอ้ยนิดเดียวแบบ โอ้ด้วยแบบมันนิดเดียวมากครับโอเคครับมาสำหรับตาแรกก็หมดเป็นเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเราไปต่อกันตาที่สองกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวของมินิเกม Gravity นั่นเองนะครับผม เอาละครับตอนนี้เนี่ยก็เราก็อยู่กับตาที่สองแล้วนั่นเองนะครับซึ่งเริ่มมาเนี่ยก็จะเป็นด่านสีม่วงด่านสีม่วงรู้สึกว่าจะเป็นแบบด่านพิเศษนะครับแบบ special special หน่อยนะครับแล้วก็สีเหลืองเป็นตลับเลยนะครับรอบนี้ไม่มีด่านสีเขียวเลยฮะไม่มีด่านสีเขียวออกมาเลยครับโอเคตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่องปิดคนผมจำได้แล้วมาห้าสี่สามสองหนึ่ง ลุยลุยโลดครับอืมแมส โอ้โอ้โอ้เออด้านนี้ อ๊ะ วายวายเมื่อกี้ไม่น่าจะพลาดแล้วก็ยังพลาดโอเคไม่เป็นไรครับอืมรอบนี้ไม่เอาแล้วไม่เอาแบบรอบเมื่อกี้แล้วนะครับอือ เอาซะเครียดเลย <laughs> เอาซะเครียดเลยเมื่อกี้ไหนดูสิโอ้อ๋อโอเคครับอันนี้ไม่ดูไม่มีอะไรเหมือนกันอึบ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 โอเคได้อยู่ครับเดี๋ยวเราต้องวิ่งออกตรงนี้ก่อนครับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเสียเวลาติดน้ำไปไกลครับโอเคมาแล้วก็ด่านที่สามครับด่านที่สามเดี๋ยวดูซิด่านที่สามโห มองไม่ถูกเลยไว้ตรงไหนน้ำครับ ตรงไหนมันจะเป็นนั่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 น โอ้ยอีกนิดเดียวเองเมื่อกี้เกือบ first try ได้ไม่เป็นไรครับมาความผิดพลาดจะเป็นประสบการณ์ครับ จุดเดิมเป๊ะเลยนะเมื่อกี้ ไหนดูซิรอบรอบนี้ผมจะเบี่ยงซ้ายเนี่ย ถึงจะเบี่ยงซ้ายก็ไม่รอดครับไม่เป็นไรครับมารอบนี้เอ้ยเดี๋ยวรอบแต่รอบนี้ไม่ได้โดนจุดเดิมนะครับผมว่าลองลองผมลองไปอีกด้านหนึ่งดีกว่าครับ อีกด้านหนึ่ง โอ้ รวมอะไรครับผมว่าจะยากไอ้ตรงสีเขียวนี่แหละมองไม่ถูกเลยครับว่ามันมันอยู่ตรงไหนบ้างไหนดูสิ เฮ้ยผมเห็นสีเขียวโอ้ยแต่รอบนี้ใกล้ครับใกล้ความสำเร็จของเราครับแต่ว่าอืมไม่โอเคมีคนเข้าเส้นชัยไปแล้วเอ้ยตรงนี้เอ้ยโอเค ได้ครับโอ้โหสีเขียวตัวปัญหามากเลย สีเขียวเป็นสีที่เป็นปัญหามากสำหรับผมไหนดูซิ color เหรออ๋อโอเคอันนี้ไม่น่ามีอะไรครับน่าจะพุ่งพุ่งเข้าไปตรงกลางป่ะอันนี้ อ่ะเนี่ยโอเคเรียบร้อยครับ มาแล้วก็มาเป็นด่านที่ห้ากันเลยครับด่านสุดท้ายแล้วเนาะอันนี้ stage ห้าโอ้ treetop โอเคด่านนี้ด่านนี้ด่านนี้ไม่โอเคก็ได้ เอาล่ะฮะไหนรอบนี้เราเบี่ยงตัวมาตรงนี้แล้วก็ลงมาตรงนี้โอเคมาแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าเส้นชัยกันเลยดีกว่านะครับปึ๊บโอเคครับฟรึบโอเครอบนี้ได้ที่สี่ไปนั่นเองนะครับสำหรับตาที่สองนะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกตาหนึ่งกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวของมินิเกม Gravity นั่นเองนะครับผม เอาละครับตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กับตาที่สามแล้วนะครับแล้วรอบนี้เดี๋ยวผมรู้สึกว่าน่าสนใจอย่างหนึ่งครับตรงที่ว่าแดงหลุดออกมาถึงสามอันเลยครับก็คือด่านระดับยากนะครับสีแดงนะครับแล้วก็ตามด้วยมีสีเขียวสีเหลืองเอามาคลายเครียดกันอีกอย่างละหนึ่งนะครับโอ้โหด่านนี้ <laughs> โอ้โหด่านนี้ผม ผมรู้สึกผมเคยจำความได้นะครับว่ามันทรหดขนาดไหนในการเล่นด่านอันนี้โอ้ย อันนี้ยากนะครับอันนี้ต้องต้องใช้สมาธิของจริงเลย โอ้ย สีน้ำเออนั่นไงมันจะยากตรงสีน้ำเงินนี่แหละครับผมว่าด่านนี้เอ้ยโอเคมา ผมกะองศาดีๆเอาด้านนี้แล้วกันด้านนี้ดูดูถ้ามีแนวโน้มไม่รอด โอเคมาด้านนี้ดูครับโอ้ยมันโอ้มันยากว่ะด่านนี้ อืมคิดก่อนนะครับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตรงนี้แล้วกัน เอ้ยไม่ได้ครับองศาไม่พอไหนดูซิเราด้านนี้แล้วกัน ไม่ได้เหรอโอ้โห มันยากจังวะเอ้ยเออเออถอยถอยถอยโอ้โหมีที่มารองมารองรับเราตกเต็มที่โอ้ยยากวะยากจังวะเออเอ้ยเออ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 อย่าอย่าจะสวะ โอเคโอเคโหเก้ารอบโอ้โหเริ่มมาเราไปแล้วครับเก้าโอ้โห ด่านนี้อย่างโหดเลยครับไหนดูซิด่านที่สองครับด่านที่สองก็สีแดงครับ โอ้สนุกครับด่านรอบนี้เป็นตาที่ค่อนข้าง challenge ได้ใจได้ใจเลยอือ ไหนจะพิกเซลก็พิกเซลไหนดูซิเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันต้องมี trick อะไรสักอย่างครับผมว่ามันมันต้องมีอะไรที่มันง่ายๆก่อนโอ้ยแต่ว่าไอ้นี้ก็ไม่รอดครับเอ้ยอึ๊บอึ๊บอึ๊บเดี๋ยวดูซิตรงนี้อึ๊บเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาเฮ้ยจิ๊ด โอเค รอดอยู่ครับรอดอยู่โอเคด่านที่สองผ่านไปแล้วครับด่านที่สามด่านที่สามอ๋ออันนี้ด่านใครเครียดปะสีเขียวเปล่าวะ เฮ้ยสีเขียว แม่ อันแน่ สีเขียวผมก็ยังตกหลุมพรางเอ้ยนั่นไงครับขอบพิซซ่าเอาสิครับมาลงเรียบร้อยครับมารอบที่สามเรียบร้อยครับแล้วก็มาเดี๋ยวเราไปด่านที่สี่กันเลยดีกว่าด่านที่สี่สีเหลืองโอ้โอเคสีเหลืองก็เหลืองครับมาเดี๋ยวดูซิสีเหลืองเหลือง อุ้ยเด้งดึงมีเด้งดึงด่านนี้ผมจำได้เคยพลาดหลายรอบอยู่นี่เคยพลาดหลายรอบครับโอเคมาแล้วก็เดี๋ยวเรามาตรงนี้ครับเรามาเข้าประตูเลยดีกว่าปึ๊บแล้วก็ด่านสุดท้ายครับโอ้โห โอ้โหนี่อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย ว้าว รอดเดี๋ยวก่อนนะยังไม่มีใครเข้าเส้นชัยเนาะผมขอที่หนึ่งเลยแล้วกันตานี้ โอ้โห เป็นอะไรที่ยากเหลือเกินยากนี่คือยากด่านแรกครับด่านหลังๆนี่ไม่ได้แบบคือมันก็ยากน้อยกว่าด่านแรกแต่ก็ยากเหมือนกันนะครับโอ้โห เป็นการเลือกด่านที่ได้แบบทรหดมากครับรอบนี้โอเคครับก็สำหรับรอบที่สามก็หมดเป็นเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกรอบนึงกันดีกว่านะครับสำหรับตัวของมินิเกม Gravity นั่นเองนะครับผม เอาละครับตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กับตาที่สี่สำหรับตัวของมินิเกม Gravity แล้วนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีเหลืองออกมาสามตัวสีแดงอีกอันนึงแล้วก็สีม่วงอีกอันนึงนะครับอืม สีม่วง ผมว่าสีม่วงอันนี้ผมจำไม่ได้ครับเมื่อกี้ก็เพิ่งเล่นนะแล้วผมก็ลืมละโอเคมาสีเหลืองผมไม่แน่ใจจะยากขนาดไหนฮะแต่ดูน่าจะยากนะไอตัวโน้ตเนี่ย ดูซิเราเตรียมตัวปิดคนครับปิดคนตามสไตล์ของผมเหมือนเดิมไหนดูซิตรงนี้เลื่อนมาตรงนี้นิดนึงนิดนึงเฮ้ยเฮ้ยตรงกลางไม่ได้ไม่ได้เราเราไม่ควรจะไปตรงกลางครับไหนดูซิโอ้นะนี่ไงนี่ไงเจอประตูอยู่ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นมาเราวิ่งไปก่อนเลยครับฟึบโอเคด่านที่สองเนาะด่านที่สองเป็นไงบ้างโอ้โห ซี พี ยู ซี พี ยู สายฟงสายไฟเยอะจังเลยเอ๊ะไม่ใช่สายไฟป่ะหรือว่ามันเป็นเศษเหล็กเออแต่ไม่รู้ครับถึงจะเป็นสายไฟหรือเศษเหล็กผมตอนนี้ก็ผ่านออกมาไหนดูซิแล้วประตูต่อไปครับประเด็นต่อไปคือประตูอ๋อนั่นไงนั่นไงนั่นไงโอเคผมเจอประตูละ ไหนดูซิเรารีบวิ่งกระโดดลงไปเลยครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเคด่านที่สามเหรอด่านเหลืองใช่ไหม โหดูไม่จะเอ้ยด่านนี้ผมคุ้นๆผมคุ้นๆเหมือนจำได้ว่ามันลงมันลงดิ่งนิดเดียวเองอะเนี่ยเออเนี่ยใช่ใช่เนี่ยผมจำได้อยู่โอเคไหนดูซิแล้วเราต้องไปทางไหนต่อลืมอ๋อเนี่ย <laughs> ลืมทางออกไหนดูซิ มาเราไปด่านที่สี่กันเลยนะครับ Futuristic ใช่ไหม อ๋อ อีฟ้านรกอีฟ้านรกฟ้านรกเหรอฟ้านรกก็นรกสิแม่โอเคครับมารอบที่สี่ก็ผ่านไปแล้วครับแล้วก็ด่านสุดท้ายครับด่านที่ห้านะครับโอ้โหไอ้ด่านเมื่อกี้อ๋อเนี่ยโอ้ผมจำได้แล้วผมจำได้แล้วอันนี้แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะฮึบฮึบฮึบเฮ้ยเฮ้ยไม่ตายอุตส่าห์จะเอาแบบไม่ตายศูนย์ตายศูนย์นั่นไงตายสองเลยครับจากตายศูนย์ไหนดูซิเราไปเอาอันนี้อันนี้แล้วก็เบี่ยงตรงมาตรงนี้แล้วก็เบี่ยงกลับไม่ทันครับโอ้โห โอ้ยตายศูนย์แล้วไอ้แปด <gasps> แล้วก็โดนแย่งที่หนึ่งด้วยโอเคขอบคุณครับปุ๊บโอเคครับมา เดี๋ยวเรารีบเข้าเส้นชัยกันเลยดีกว่านะครับอย่างน้อยที่สองก็โอเคอยู่ครับตานี้ โอ้เมื่อกี้ <laughs> ตายศูนย์ of dream ได้หายไปแล้วนะครับโอ้เสียดายนะครับก็สำหรับตาที่สี่ก็หมดเป็นเพียงเท่านี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกตาหนึ่งกันเลยดีกว่านะครับก็คือรอบที่ห้าซึ่งก็น่าจะเป็นรอบสุดท้ายสำหรับตัวของคลิปนี้แล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับสำหรับที่ห้าตาที่ห้าว่าจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยครับ เอาละครับตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กับตาที่ห้าสำหรับของตัวของคลิปนี้แล้วนั่นเองนะครับซึ่งรู้สึกว่าจะหลุดเขียวแดงแล้วก็เหลืองอีกสองแล้วก็เขียวอีกอันหนึ่งนะครับสำหรับตาสุดท้ายของเรานะครับ ยู เอฟ โอ เหรอ เอ ยู เอฟ โอ อืมโดนไงดีเดี๋ยวผมเตรียมอันนี้ไว้ก่อนเลยนะครับเตรียมปิดคนอย่างแรกครับตามสไตล์ของผมอีกแล้วนะครับไหนดูซิ ยู เอฟ โอ ใช่ไหม ยู เอฟ โอ ดูซิเอาไม่อะไรมีพิมพ์ทีมทงทีมทีมด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงงงเลยเกมไม่ได้เกมนี้มันทีมได้ด้วยเหรอ โห โห โอ้โห จบชีวิตครับแบบนี้โอ้โห อือหือ มาโอ้โหกินชีวิตผมไปเรียบร้อยนะครับตาเริ่มมาด่านแรกไหนดูซิ clockwork ใช่ไหมโอ้อะไรวะเนี่ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห อันนี้ถ้าทางจะต้องใช้ movement เยอะหน่อยครับไหนดูซิโอ้อุ้ยอุ้ยแต่แต่นี้ผมพลาดเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ โอเคไม่เป็นไร ตกมาตรงนี้แล้วก็ใช้ต่อตรงนี้แล้วกันนะครับอย่างน้อยก็ยังไม่เสียชีวิตแต่ว่าต่อไปอะถ้าตกเนี่ยตายแน่นอนครับ ดูซิตรงนี้ตรงนี้เอ้ยตรงนี้ไม่รอดตรงนี้ไม่รอดเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ลองไปเฉียงเลยดีกว่าผมลองไปเฉียงเลยครับไหนดูซิเฉียงเฉียง นิดเดียว โอเคมาเดี๋ยวตรงนี้เรามาแล้วก็เดี๋ยวเราออกเฉียงเลยแล้วกันนะครับนี่ออกเฉียงออกเฉียงแล้วก็ไปตรงนี้ ค่อยชั่วครับ <laughs> ค่อยยังชั่วหน่อย โอเครู้สึก success ครับกับด่านนี้ครับโอเคมาด่านที่สามนั่นเลยโอ้ยมันไม่ควรจะมาอยู่สีเหลืองนะผมจำได้ไอ้ด่านนี้เนี่ยผ่านโคตรยากผ่านยากมากๆยากมากๆยากที่สุดอือหือ ไหนดูซิเดี๋ยวเราต้องลง คือมันต้องลงตรงเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะตรงตรงปลายแหลมมาครับแล้วก็ย้อนกลับไป ถึงไหม โอเค อย่างน้อยก็ถึงครับ <laughs> อย่างน้อยก็ถึงโอเคมาแล้วก็มาตรงนี้ครับแล้วก็ดูซิด่านที่สี่เฮลเหรออ๋ออันนี้โอเคอันนี้จำผมพอจำได้อยู่ครับว่าต้องลงยังไงตึ๊บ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 มาตรงนี้แล้วก็มีลูกศรตรงนี้ใช่ไหมโอเคมาเดี๋ยวผมใช้วิธีดำผมไม่ดำขึ้นมุดขึ้นแล้วกันผมมุดอยู่ใต้น้ำค้างเลยปั๊บโอเคแล้วก็ด่านที่ห้าครับด่านแลบเหรอแลบเหรอมาสิแลบก็แลบอืมทำให้ผมนึกถึงไม่ได้เกมเดินแลบเลยแต่ว่าถ้าถ้าจะแลบแบบนี้ก็ฉลับชีวิตผมไปเลยก็ได้ <laughs> ไหนดูซิในตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ไปตรงกลางเราไปตรงกลางดีกว่าโอเคไม่เอาดีกว่าครับผมว่าผมไปแนวแนวเฉียงเลยดีกว่าครับ เริ่มขี้เกียจจะไปตรงกลางขึ้นมาทันทีเลย เฮ้ย ผมว่านะตรงกลางน่าจะง่ายสุดครับน่าจะเป็นทางเลือกที่ง่ายที่สุดสำหรับผมแล้วผม หรือว่าผมจะลองไปเฉียงแบบนี้ไปเลยก็ได้มั้ง เนี่ยเฉียงลงอันนี้เลย <sighs> โอเคเลยแหละไหนดูสิอึบอึบอึบ อึบเอ้ยเอ้ยอันนี้ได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 ้แล้วครับรอบนี้โอเค รู้เลยไหมครับผมว่าด่านสุดท้ายนี่ก็ไม่ได้ง่ายนะ มันมันพอแบบลุ้นดวงลุ้นดวงนิดๆหน่อยๆครับโอเคมาเรียบร้อยครับผมรอบนี้เราก็ได้เป็นที่หนึ่งไปนะครับสำหรับตาสุดท้ายนะครับสำหรับตัวของมินิเกม Gravity นั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็หมดเป็นเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าอยากเห็นคลิปแนวอื่นแบบยังไงแบบอยากเห็นแบบคลิปแนวอื่นอย่างเช่นผมอยากให้ผมเล่นมินิเกมอื่นหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปแบบแนวอื่นๆแบบนี้ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์กันได้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ในช่วงนี้นะครับผมก็รู้สึกว่าผมกำลังจะเข้าช่วงติดสอบอีกแล้วนั่นเองนะผมอาจจะไม่ว่างเป็นบางครั้งบางคราวนะครับในการทำคลิปก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมซึ่งปกติเนี่ยผมก็จะโพสต์ลงเฟซไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่สามารถทำคลิปช่วงนี้ช่วงนี้ได้นั่นเองนะครับก็ใครที่สนใจรับข่าวสารนะครับก็สามารถลองไปกดติดตาม Facebook ส่วนตัวของผมได้เลยนั่นเองนะครับลิงก์ Facebook ส่วนตัวก็จะอยู่ที่ใต้ description นั่นเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขออำลากันเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับผมสวัสดีครับ